กระแสตอบรับดีขึ้นมากนะคะ จาก ปกติยอดมันจะ น้อยมาก
อืม
ช่วงก่อนที่มีไอ้คนละครึ่งเนี่ยค่ะ แต่ว่าที่ร้านก็มี บัตรสวัสดิการอยู่ด้วยเนาะแล้วก็ คนมาใช้ก็พอสมควร แต่พอมีกระแสไอ้คนละครึ่งนะคะ ก็มีการประชาสัมพันธ์ ในส่วนของแถวแถวหมู่บ้านแถวนี้คนก็ มาใช้เยอะ
ครับ
แล้วก็ยอดต่อวันนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ ทำให้แบบขายดีขึ้น เนาะ
อืม
ก็ใช้สมาร์ทโฟนที่ร้านก็ มีการสอนบ้างนะคะสำหรับคนที่มีอายุเขาจะใช้ไม่ค่อยเป็น ก็มีการเขาก็จะมาถามที่ร้านว่าทำยังไงเติมเงินยังไงอะไรยังไง
อืม
เราก็บอกวิธีเขาไปอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาเติมเงินเพื่อมาใช้บริการของที่ร้านนี้ค่ะ ก็มีคนสมัครแถวนี้มีคนสมัครเยอะเลย พวกร้านแถวแถวหน้า ข้างหน้าก็จะมีร้านลูกชิ้นร้านกับข้าวก็จะร่วมโครงการด้วย
อืม
ช่วงเย็นก็จะคนมาซื้อกับข้าวด้วย มาซื้อลูกชิ้นแล้วก็เข้ามาใช้บริการ ซื้อของในร้านบ้าง อาจจะไม่ต้องซื้อเต็มวงเงิน150เนาะใช้นิดนึงก็ได้ค่ะ
ครับคิดว่าโครงการคนละครึ่งจะสามารถช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจหรือกระตุ้นการจับจ่ายซื้อสินค้าสร้างแรงจูงใจตรงนี้ได้เยอะไหมครับ
ก็กระตุ้นเยอะอยู่นะคะ ให้คนแบบใช้จ่ายเยอะขึ้น
ครับมีปัญหาอะไรเรื่องของการใช้โครงการนี้
ค่ะ ไม่มีค่ะ ยังไม่มีนะคะ
ครับ
ก็ถ้า มีต่อก็ดีค่ะ ก็ ช่วยให้ร้านค้ามียอดเยอะขึ้นเนาะ ค่ะ